สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะครับ ผมไลออนนะครับ จากช่องบุญสมรถบ้านนะครับ วันนี้มาอัปเดตรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะพามาชมกระบะสี่ประตูเข้าใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาขับเคลื่อนสี่ล้อ เป็น Mazda บี ที ห้าสิบ Pro เป็นเครื่อง สามจุดสอง นะครับ นะครับ เป็นเครื่อง สามจุดสอง เป็นดีเซลนะครับ สี่ประตูยกสูงนะครับ สี่คูณสี่ ท่านใดหาอยู่เนาะ วันนี้เข้ามาใหม่แล้วนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศหน่อยมาถ่ายตามทุ่งนาบ้างครับ ปกติถ่ายแต่หน้าร้านนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศมาถ่ายกันบ้างนะครับนี่ข้างหนองน้ำนะครับที่คุ้นเคยเมื่อหนึ่งปีที่แล้วนะครับ เพราะว่าปีนี้เนี่ยไม่เคยมาถ่ายตรงนี้เลยนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับเพื่ออยากเห็นวิวใหม่ๆนะครับ วันนี้ได้สี่ประตูมานะครับ รถคันนี้นะครับ สภาพเดิมเนาะนะฮะเล่มเอกสารครบนะครับ สีสันตัวรถเนี่ยนะครับ สีสันสวยนะครับ รถเป็นสีเดิมโรงงานนะครับ รถสีเดิมโรงงาน รถไม่ได้เคลียร์สี รถเดิมน็อตไม่ขยับ อาจจะมีพวกลักยิ้มเนี่ยนะฮะลักยิ้มตรงนี้ครับ การใช้งานเล็กน้อยทั่วไปนะครับ โดยรวมสีสันรถสวยมีเสน่ห์นะครับ ภายนอกนะครับ ภายนอกเนาะ ไม่ต้องทำอะไรเลย ภายนอกไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะ สีสันสวยนะครับ เป็นสีประตูสีรถสีเทานะฮะ เป็นออกบอลบอลเทาสว่างนะครับนี่ฮะ สีสันสวยนะครับ อ่า ก็จะมีบันไดข้างให้ แต่บันไดข้างเนี่ยนะครับ อ่าเขาเขาเคลือบมานะครับพ่นเคลือบมาเฉยๆนะครับ จริงๆมันจะเป็นสีขาวๆอย่างนี้แหละครับ แต่ว่าสีมันก็เริ่มลอกแล้ว สีดำที่มันเคลือบมาเนี่ยมันเริ่มลอก สีเดิมมันเป็นอย่างนี้ครับนะครับ นี่นะครับ ก็ไม่มีบิ่นงอไม่มีแตกร้าวเป็นของเดิมโรงงานเนาะ ส่วนแม็กนะครับก็จะเป็นแม็กของ Mazda นะครับพ่นเคลือบเงาเช่นเดียวกันนะครับพ่นเป็นอ่าดำเงานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแม็กเดิมขอบ สิบหก นะครับอ่าสภาพยางนะครับผมยางนะครับก็ถ้าขับไม่ไกลมากก็ยังพอการใช้งานได้ประมาณปีหนึ่งแต่ถ้าเน้นขับต่างจังหวัดก็เปลี่ยนนะครับเป็นยางทั่วไปก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าขับยางประมาณนี้เนี่ยเสียงออกจะดังหน่อยนะครับ ช่วงประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ก็จะเริ่มมีเสียงดังแล้วนะครับ ยางก็ยังได้ปีอ่าก็ไม่ใหม่มากนะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสอง ก็ยังพอใช้ได้ประมาณปีหนึ่งนะครับเชสซีสภาพก็ยังสวยเชสซีเนี่ยไม่งอไม่บินแน่นอนนะครับ รถเดิมไม่มีชนหนักนะครับ บันไดข้างนะครับถัดไปกันชนท้ายพวกนี้ก็ของเดิมหมดนะครับอาจจะมีริ้วรอยการใช้งานนะครับริ้วรอยการใช้งานบ้างนะครับ แต่ว่านี่คือกันชนท้ายของแท้นะครับ นี่ยางอะไหล่ก็จะมีให้อยู่ครบนะครับ เฟืองท้ายนะครับนี่ช่วงล่างแชสซีพวกนี้ก็เดิมหมดเลยนะครับนี่ฮะ นะฮะตรงนี้เดิมๆหมดตัวถังเดิมไม่มีพ่นนะครับ ตัวถังเดิมนะครับ โช้คก็เป็นโช้คเดิมแหนบเป็นแหนบเดิมนะครับ อาจจะเปื้อนหน่อยด้านล่างยังไม่ล้างนะครับยางอะไหล่ก็จะมีมาให้ครบเลยติดกับตัวรถนะครับ นะครับ ด้านท้ายนะครับ มี บี ที ห้าสิบ Pro ตัวนี้เป็นเครื่อง สามจุดสอง เนาะเป็น สี่คูณสี่ นะครับ เกียร์ธรรมดาโฟร์ เปิดท้ายดูกันนะครับ แม็กไลเนอร์นะครับ เป็นแม็กไลเนอร์เดิมของ Mazda เลย ก็ มีการบรรทุกนะครับ สภาพตัวรถนะครับ ก็มีการใช้งานมานะครับ ย้ำเลยว่ามีการใช้งานมา แต่ถือว่าไม่หนักนะครับ ไม่หนักแล้วก็ไม่ได้ใช้งานแบบน้อยนะฮะทั่วไปปกตินะครับ ยังมีริ้วรอยการใช้งานนะครับ แต่ก็ถือว่าไม่มี การเจาะรูเป็นของเดิมจากโรงงาน พวกตะขอเนี่ย นะฮะนี่ฮะก็เป็นของ Mazda เดิมจากโรงงานนะครับ ไม่มีพวกเสริมกระบะข้างเสริมคอกหรือว่าใส่โรบาร์เป็นรถใช้งานทั่วไปนะครับ นี่ครับเม็ดอาร์คความเดิมของตัวรถนะครับ ก็ยังมีให้ชัดเจนเลยนะครับ พวกนี้ไล่มาบนลงล่างก็จะเดิมหมด นะครับ มีขอบ เป็นการใช้งานรอยสนิมนิดนึงนะฮะตรงบริเวณขอบ ส่วนด้านในก็ไม่มีอะไรด้านในพื้นจะสวย ด้านในพื้นจะสวยมีแค่ตรงขอบนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นเฉพาะตรงขอบเลยเพราะว่าน้ำเนี่ยมันจะมาขังเฉพาะริมตรงนี้นะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติแต่ดูจากพื้นผิวรอยบุบอะไรไม่มีเลยนะครับ สภาพสวยนะครับ เม็ดอาร์คก็เห็นชัดเจนอยู่ครบหมดเลยนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะครับรถได้โครงสร้างเดิมเนาะนะครับ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ นะครับ ปึ๊บ นี่ ไฟท้ายไม่แตกหักไฟท้ายเดิมนะครับ เชื้อเพลิงดีเซลนะครับ นี่มีติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของอรอบตัวรถนะครับ ภาษีผมต่อให้แล้วแล้วก็พรบทำให้เรียบร้อยนะครับภาษีหกเก้านะครับภาษีไม่ขาดนะครับพวกภาษีพรบนี่อยู่ครบเลยนะครับ ภาษีหมดปีหน้ารถโคราชนะครับผม นี่นะครับ ราคาคันนี้นะครับ นี่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเป็น Mazda ปีสิบสองนะครับเป็น บี ที ห้าสิบ Pro เครื่อง สามจุดสอง ออโต้ขับเคลื่อนสี่ล้อเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน โลนะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน โลเดี๋ยวรับชมภายในกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลากันนะครับ มาดูที่ฝั่งทางคนขับเนาะนะครับ นี่เข้ามาด้านในนะครับ ประตูคนขับก็สภาพสวยนะครับ ไม่มีแตกหักแล้ว กระจกได้เป็นกระจกไฟฟ้าทุกบานนะครับ ออโต้ทุกบาน ออโต้ฝั่งทางคนขับ แล้วก็ที่เหลือเป็นไฟฟ้าหมดนะครับ แล้วก็ปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็พับเก็บเป็นแบบไฟฟ้านะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ ภายในก็สภาพสวย พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะครับ ไม่มี multifunction แต่เขามีในเรื่องของ Airbag ให้ ก็คือถุงลมนิรภัยนะครับ คู่หน้าเลยจะได้ทั้งผู้โดยสารแล้วก็คนขับ นั่นคือ Airbag พวงมาลัยเป็น power แล้วนะครับ สภาพพวงมาลัยก็สภาพยังสวย ใช้งานน้อยนี่คือรถเลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นโลนะครับ รถไมล์น้อยเนี่ยข้อดีเลยนะครับ หนึ่ง ภายในภายนอกช่วงล่างและเครื่องไม่ช้ำ พอสภาพไม่ช้ำความที่ว่าเราจะเอาไปใช้งานเนี่ยมันได้ในเรื่องของการตอบสนองที่ดีที่เร็วนะครับ ไม่อืดนะครับ ต้องบอกเลยว่าไม่อืดเลยนะครับ นี่ เกียร์เป็นเกียร์หก speed นะครับ เกียร์เป็นเกียร์หก speed พวกนี้วางพวกโทรศัพท์ได้เห็นไหมครับ วางโทรศัพท์ได้ นะครับ นี่ นะครับนี่มีเกียร์ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ มี สอง เอช สี่ เอช สี่ แอล วางขวดน้ำแก้วน้ำได้นะครับ มีที่ชาร์จแบตเป็น power outlet ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปรับเกี่ยวกับโซนแอร์ พวกปรับความอุณหภูมิ ปรับความแรง ปรับ เอ ซี ทวนอากาศนะครับ ไล่ฝ้า ปรับทิศทางของอ่าช่องทางอากาศของแอร์ก็จะมีบอกชัดเจน ส่วนเทปวิทยุเป็นของเดิมนะครับ ก็ เล่นได้ไหมผมจะไม่ลองเหมือนกันนะครับเดี๋ยวต้องลองดูนะครับ แต่อันนี้คือของเดิมนะครับ เล่นอะไรได้บ้าง หนึ่งครับ ตัวนี้เล่น ซี ดี ได้ สอง ฟังพวกวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ทั่วไปเหมือนรถทั่วไปปกติเลยนะครับ ซี ดี รองรับ เอฟ เอ็ม วิทยุรองรับ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ เห็นไหมครับ มันมีเลขศูนย์เหมือนกดหมายเลขโทรเข้าโทรออกนะครับ อันนี้มีรองรับให้เป็นบลูทูธ แต่ก็จะไม่มีหน้าจอทัชสกรีนให้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ อ่า มันก็จะมีหน้าจอแสดงผลตรงกลางตรงนี้นะครับ แต่ต้องสตาร์ทรถก่อนนะครับ คอนโซลก็สวยดูดีไม่แตกไม่ร้าวนะครับ รถดูดีเลย นี่มีแอร์แบ็กให้นะครับ นี่เบาะสภาพตัวรถเบาะสวยเบาะเป็นเบาะผ้าทั้งคัน เบาะสภาพสวย เบาะเป็นเบาะผ้าทั้งคัน เพดานด้านบนก็สภาพสวยสะอาดสะอ้านนะครับ ดูดีเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็ถือว่า สวยนะฮะใช้งานน้อยนะครับ นี่เลขไมล์ หนึ่งแสนไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่า เนี่ยหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันโลนะคะ พอดีแสงมันน้อยไม่รู้กล้องถ่ายเห็นหรือเปล่ามันจะเป็นไฟกระพริบเลยแหละครับถ้ากล้องเอาเอากล้องนี้ถ่ายนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดู กลัวกล้องไอ้นี้ไม่เห็น นี่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบห้าโล หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันโลครับเลขไมล์ตัวรถนะครับ ประมาณนี้ นะครับ วางโทรศัพท์ได้ มีระบบกันลื่นด้วยนะ แล้วก็มีระบบอ่าพวกช่วยลงเขาอ่ะมีให้ด้วยนะครับ ปีสิบสองนะครับ ปกติปีสิบสองรถไม่มีหรอก ถ้าไม่ใช่รถโซนพวกโซนยุโรปอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะพิเศษหน่อยที่ว่ามีระบบช่วยลงเขานะครับ เวลาลงก็จะลดในเรื่องของอาการที่ว่าเบรกเกิดความร้อนได้ง่าย อันนี้อันนี้ก็จะไม่ค่อยมีเลยนะครับ นี่ เราก็ถือว่าดูแลดีนะครับ นะครับ เบาะเป็นเบาะผ้าทั้งคันเลยนะครับ เบาะก็สภาพสวยนะครับ พอใช้งานได้นะครับนี่ฟองน้ำตึงนะครับ มีที่ชาร์จแบตให้ นะฮะมีที่ชาร์จแบตนะครับ เพดานบนนะครับ นะครับ รถอยู่ขอนแก่นนะครับ เล่มเอกสารครบเลย รถพร้อมโอนเลยนะครับ เล่มเอกสารครบ เป็นสี่คูณสี่ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ใครหาไว้ใช้งานเนาะ ราคา สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สภาพภายในนะครับผมเป็นเบาะผ้านะครับ สี่ประตูนะครับ ก็ เหมาะสำหรับใคร ใช้งานถูกประเภทหรือเปล่านะครับสี่ประตูเนี่ยมันเป็น คือผมต้องบอกเนาะใครที่มีครอบครัวเนาะประมาณห้าคน นะครับ โอเคเลยนั่งเกินนี้ได้ไหมนั่งได้รถสี่ประตูเนี่ยนะครับในเล่มเขาชี้แจงบอกว่า นั่งได้ไม่เกินเจ็ดคนนะครับ นะครับนั่งได้ไม่เกินเจ็ดคนเพราะฉะนั้นเบียดได้แต่เอาดีๆเนี่ยห้าคนกำลังดีเพราะว่าตอนนั้นผมไปเที่ยวไปเมื่อวานนี่ครับนะครับเพิ่งกลับมาจากประเทศลาวเอาสี่ประตูไป นะครับเอาสี่ประตูไปนะครับ นี่ ก็ไปกันห้าคนก็ถือว่าสบายนะครับแต่ละคนก็น้ำหนักเกินหกสิบขึ้นไปแน่นอนนะครับ นี่มีแผ่นรองเป็นมาสด้านะครับภายในนะครับพูดถึงตำหนิเนาะตำหนิมีที่เดียวเลยตรงนี้ มันจะมีเบาะขาดตรงนี้ไม่รู้คืออะไร มันมีแท่งตรงนี้ด้วยเป็นแท่งเหมือนที่ปรับเบาะหมุนเบาะหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจมันจะมีขาเฉพาะตรงนี้นะครับผมชี้แจงให้ว่าเป็นตำหนิเนาะที่เดียวนะครับที่เหลือก็ปกติไม่มีอะไรนะครับ นี่ รถเดิมนะครับสวยนะครับ นี่ ภาษีอะไรทำให้ครบนะครับ รถปีสิบสองสี่ประตูเนาะนะครับ ถ้าเป็นรถตลาดนะครับพูดถึงรถตลาดว่าราคาห่างกันมากขนาดไหน ถ้าเรามาจะมาเล่นแบรนด์รองแบบนี้นะครับ ราคาห่างกันประมาณแสนหนึ่งครับนะครับ ราคาห่างกันประมาณแสนหนึ่งแต่เลขไมล์ของแบรนด์ตลาดตัวนั้นคือ Isuzu Toyota ราคามันต้องอยู่ประมาณอ่า ไม่ใช่ราคาเลขไมล์มันต้องอยู่ประมาณหนึ่งแสนนิดๆแสนต้นๆเหมือนกันนะฮะถ้าไมล์แสนต้นเหมือนกันเนี่ยถ้าเป็นสี่ประตู สามแสนปลายยังไม่ได้นะสามแสนแปดตามสุดอะถ้ามีนะนะครับแต่ไม่รู้มันจะมีหรือเปล่านะครับเพราะว่า หายากนะครับประมาณนั้นหายากนะครับ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงครับ เดี๋ยวมา รับชมภายในห้องเครื่องกันเดี๋ยวผมจะสตาร์ทแล้วก็ให้ฟังเสียงเครื่องกันด้วยนะครับ ก็จะเป็นเครื่อง สามจุดสอง นะครับ อ่าเป็นดีเซลนะครับ รถสวยเดิมนะครับไม่เคยชนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับน็อตมีการขยับไปทำสีนะครับน็อตมีขยับไปทำสีแต่ว่าพวกเม็ดอาร์คเนี่ยคมเดิมนะครับอันนี้ก็เห็นชัดเจนนะครับพวกคมเดิมเม็ดอาร์คนะครับก็จะมีเก็บพวกภายนอกนะครับลูกศรที่ข้างฝากระโปรงก็ยังอยู่ครบ นะครับนะครับพวกน็อตเม็ดอาร์คเห็น ฝากระโปรง Mazda นะครับผมนี่พวกนี้ของเดิมหมดสติ๊กเกอร์รองการกระแทกนะครับก็จะมีเก็บสีภายนอกก็จะเก็บมาให้เรียบร้อยนะครับแต่สิ่งที่ เดิมที่สุดนะครับเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ เดี๋ยวนะ เห็นไหมครับ น็อตยึดฐานในเนี่ยไม่มีขยับ น็อตยึดฐานในไม่ขยับนะครับ น็อตยึดแก้มไม่ขยับเพราะฉะนั้นด้านข้างเนี่ยเดิมและไม่ชนนะครับพวกน็อตยึดแก้มไม่มีการขยับงันแงะนะครับโตโยต้าไอ้ไม่ใช่โตโยต้ามาสด้ายังเห็นชัดเจนนะครับ พวกน็อตนะครับไม่ขยับ นะครับโครงสร้างเหลี่ยมสันเดิมแล้วก็ตัวอักษร เอ บี นะครับตัว อาร์ ฝั่งทางขวาของตัวรถอันนี้กระปุก power นะครับ นี่ นะครับ พวกนี้ก็ยังเห็นได้ชัดเจนแล้วก็อยู่ครบถ้วนนะครับสติ๊กเกอร์มอก นะครับแล้วก็น็อตนะครับไม่มีการขยับงันแงะหัวน็อตเดิมโรงงานนะครับ เน็ตอาร์คนะครับรุ่นนี้มี เอ บี เอส ให้นะครับ ประมาณนี้แบตเตอรี่นะครับก็ขนาดมาตรฐานของมันเลยนะครับ เครื่องยนต์นะครับตัวนี้เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ ลิตรแรงม้าของมันตัวนี้อยู่ที่สองร้อยแรงม้านะครับเหลือเฟือนะครับ พวก สายพานนะครับเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับสายพานเปลี่ยนให้เรียบร้อยเส้นใหม่แน่นอนนะฮะนี่สภาพสวยนะครับ ซื้อไปนะครับ ผมก็มีบริการ จะส่งให้เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับ นี่ครับพวก ห้องเครื่องไม่ซึมไม่เยิ้มนะครับเครื่องนะครับแห้งสนิทนะครับ ไม่ซึมไม่เยิ้มนะครับเครื่องแห้งสนิทนะครับนี่ดูกัน นะครับ นะครับไปก็ไปเปลี่ยนของเหลวแล้วก็รถก็ไปโอนที่ขนส่งจังหวัดของท่านได้เลยนะครับหรือถ้าไม่สะดวกก็โอนที่เป็นจังหวัดขอนแก่นก็ได้เดี๋ยวพาไปทำ เรื่องเอกสารต่างๆให้ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ไม่ว่าจะทำจังหวัดไหนก็มีพนักงานบริการให้อยู่แล้วนะครับไปที่ศูนย์ประชาสัมพันธ์ได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปลองขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ โอเคเดี๋ยวมาลองขับกันนะครับอ่ะดูดูนี้ ไม่มีควันไม่มีไอครับ ครับเดี๋ยวมาลองขับกันว่าอ่าระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์ High โฟร์ Low นะครับเดี๋ยวลองสองอันเลยก็ได้นะครับลองหักซ้ายขวาสุดไม่มีเสียงดังนะครับก็น่าจะโอเคกันแล้วเดี๋ยวลองขับกันเล็กน้อยนะครับ ผมปรับกล้องก่อนนะนะครับจะได้ดูง่ายนะครับ โอเคเดี๋ยวมาลองขับกันนะครับ ตอนนี้อยู่ สอง เอช อยู่ หน้าจอจะไม่มีอะไรขึ้นนะครับ บึ๊บตามไปเกียร์หนึ่ง นะครับ เกียร์หนึ่งนะครับก็จะออกตัว นะครับ ปกติเลยนะครับ นี่ครับนี่อันนี้เกียร์เกียร์สามนะครับเกียร์สามนะครับก็จะรอบประมาณนี้เลยนะครับเห็นไหมครับ รอบไม่สูงนะครับคือถ้าเกิดคลัตช์มันลื่นเนี่ยนะครับอ่า รอบมันจะอยู่สูงนะฮะเร่งเหยียบเร่งไปแล้วนะฮะรอบสูงความเร็วไม่ไปอย่างเงี้ยนะฮะคือคลัตช์มันลื่นนะครับอันนี้ก็คือปกติเลยนะครับหักซ้ายขวาสุดนะครับที่เป็นขับเคลื่อนสองล้อก็ไม่มีเสียงดังเนาะนะครับเดี๋ยวจะพามาลองที่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับดูว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ นะครับ ขับดีขับดีครับคันนี้ขับดี นะฮะ เอาไปใช้งานก็ น่าจะไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าเลขไมล์ยังน้อยนะครับสภาพมันได้ความสดด้วยนะครับ ก็ใช้ไปก็วิธีการดูแลนะครับก็ สามารถไปหาศูนย์ที่ เชี่ยวชาญในเรื่องของรถที่เป็น Mazda หรือเราสามารถเข้าศูนย์บริการที่ ตามศูนย์ของ Mazda ได้นะครับทุกสาขาเลยนะครับที่ ของแต่ละจังหวัดนั้นๆนะครับก็สามารถเข้าได้ตามปกตินะครับเช็คนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวเกียร์เฟืองท้ายเราจะเปลี่ยนที่ศูนย์ก็ได้หรือจะทำที่ด้านนอกก็ได้นะครับตามความ ต้องการของท่านได้เลยนะครับสามารถเข้าได้ทั้งสองนะครับ ถ้าเข้าศูนย์นะครับ เรื่องของเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวเนี่ย เขาก็จะให้เป็นเกรดมาตรฐานทั่วไปให้ถ้าเราไม่บอกอะไรเขานะครับเพราะว่ามันมี เวลาไปทำเนี่ยเขาจะให้เป็นเกรดมาตรฐานอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดต้องการให้มันดีกว่านี้เราบอกว่าขอเกรดที่มันดีที่สุดเราก็สามารถทำได้นะครับแต่ถ้าเราไปทำนอกนะครับ ราคาก็ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นะครับสามารถทำด้านในก็ได้หรือทำด้านนอกก็ได้นะครับแล้วแต่ความ พอใจของท่านนะครับว่าต้องพอใจทำที่ศูนย์หรือว่าพอใจทำด้านนอกนะครับแล้วแต่ความต้องการนะครับ นะครับได้ทั้งสองแบบนะครับ นะครับเดี๋ยวลองขับเคลื่อนสี่ล้อดูกันนะครับก็จะบิดนี้ บิดไว้เลยฟูไฮ อ้าวติดแล้วนี่ไงสีเขียวดูครับ นี่ครับโฟครับเนี่ยโฟติดแล้วครับอย่างเงี้ย นี่นะฮะ เดี๋ยวลองโฟกันโฟนะครับ เวลาหักซ้ายขวาเนี่ยมันก็จะดังนะฮะดังดังจากเกิดอาการล้อนะครับหมุนนะฮะ ไม่รู้ว่าได้ยินไหม นะฮะ เมื่อกี้อาการของขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะ ดูครับ เห็นไหม อาการของล้อมัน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 ถูกมันถูกแรงอัดนะครับเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยมันเหมือนเราตอนแรกเลยรถขับเคลื่อนด้านหลังใช่ไหมครับพอขับเคลื่อนด้านหลังเนี่ยก็คือใช้ขาด้านหลังสองขาเนี่ยวิ่งนะฮะแต่พอเรามาใช้มือด้านหน้าด้วยเหมือนเราเอามือไปค้ำกำแพงไว้ นะครับการที่จะเอามือค้ำกำแพงก็คือหักให้มันขวาสุด หักล้อให้มันหมุนขวาสุด พอหักขวาสุดปุ๊บนะครับ นะครับสิ่งที่ตามมาคือเหมือนมีแรงกดดันไว้นะครับเพราะว่าล้อคู่หน้าตอนนี้มันหมุนด้วยพอหมุนนะครับก็ต้องเกิดแรงอัดนะครับนี่ผมเข้าเกียร์หนึ่งนะจะหักให้ดูจะได้ยินเสียงนะครับ เห็นไหม นะครับมันหมุน ลูกค้าโทรมาเดี๋ยวโทรกลับนะครับ เดี๋ยวโทรกลับนะครับแล้วลองกันก่อน ปึ๊บเข้าเกียร์ อาร์ นะครับ นี่นะฮะโฟร์ไฮนะนี่ เห็นไหมฮะ นี่เป็นไงหักซ้ายขวาสุด ไม่มีเสียงดังแน่นอนนะฮะในเรื่องของอ่า การหอนนะฮะของพวกเฟืองท้ายหรือว่า ขับในย่านความเร็วความเร็วต่ำนะครับมีแต่เสียงล้อหมุนนะครับเพราะฉะนั้นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อก็ใช้งานได้ปกตินะครับส่วนท่านใดสนใจเนาะนะครับมาชมตัวจริงก่อนได้นะครับซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับไม่ถูกใจก็มาลองดูคันอื่นก็ได้มาดูที่ร้านก็ได้หรือถ้าสนใจนะครับสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์นะครับศูนย์ เก้า สี่ สอง เจ็ด สี่ สอง สอง สาม สาม เบอร์โทรติดต่อขึ้นไว้ที่หน้าจอตลอดคลิปวิดีโอเลยนะครับ เบอร์โทรติดต่อเดี๋ยวขึ้นมาให้อย่างชัดเจนเนาะใครสนใจติดต่อกันมาได้รถผมอยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับอยู่ตำบลท่าพระนะครับบ้านหนองบัวดีหมีพิมพ์ค้นหาใน Google Map ก็เจอครับพิมพ์เป็นภาษาไทยเลยว่าบุญสมรถบ้านนะครับก็จะเจอเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม ไลออนนะครับจากช่องบุญสมรถบ้านนะครับต้องขอตัวลาณที่นี้กันด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยที่รับชมคลิปวิดีโอจนจบนะครับสนใจอยากจับจองเป็นเจ้าของ มาดูตัวจริงมาซื้อกันที่ร้านก็ได้หรือมีบริการไปส่งต่างจังหวัดให้นะครับนะครับสภาพตัวรถขอให้มั่นใจขอให้มั่นใจวิดีโอนี้นะครับเพราะว่าผมน่าจะถ่ายแบบละเอียดเลยนะฮะขอให้มั่นใจคลิปวิดีโอนี้นะครับอยากดูตรงไหนเพิ่มเติมก็ สอบถามได้หรือว่าแอดไลน์ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับทักเข้ามาได้นะครับนี่ยังไงก็ตามครับโทรมาได้เลยเบอร์หน้าจอนะครับพูดคุยกันได้ก่อนได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ